สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่มีการอัปเดตสถานการณ์ออกมาล่าสุดครับ เป็นข่าวที่เพิ่งออกมาเลยนะครับ เกี่ยวกับเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ของทางรัสเซีย มีการรายงานนะครับว่ามันถูกโจมตีจากโดรนผิวน้ำของทางยูเครน ก็มีคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์ออกมาแล้วก็ภาพถ่าย จากข้อมูลครับเป็นเรือยกพลขึ้นบกก็คือโปรเจกต์775โดยเจ้าโปรเจกต์775 เป็นเรือยกพลขึ้นบกที่มีขนาดใหญ่ ในคลิปนะครับถูกบันทึกได้ที่ท่าเรือใกล้กับโนโวลอสซีถ้าผู้ชมเห็นในคลิปนะครับว่าเรือยกพลขึ้นบกโปรเจกต์775 ของทางรัสเซียนั้นมีการเอียงไปทางด้านซ้ายค่อนข้างมาก รวมถึงบริเวณส่วนหน้าของเรือเนี่ยก็มีเรืออีกลำหนึ่งที่กำลังลากเจ้าเรือยกพลขึ้นบกโปรเจกต์775 เข้าไปที่ท่าเรืออยู่ หลังจากนั้นครับก็มีคลิปวิดีโอจากทางฝั่งยูเครนก็เป็นคลิปที่ถูกบันทึกได้จากกล้องของโดรนผิวน้ำยูเครนขณะที่ทำการโจมตีเข้าใส่เรือยกพลขึ้นบกโปรเจกต์775 ของทางรัสเซีย จากข้อมูลเบื้องต้นนะครับเจ้าเรือยกพลขึ้นบกโปรเจกต์775 นั้นได้มีการลอยลำอยู่ไม่ห่างจากชายฝั่งมากนัก และมันก็ถูกโจมตีจากโดรนผิวน้ำของทางยูเครน จะเห็นในคลิปนะครับว่าเจ้าเรือยกพลขึ้นบกนั้นค่อนข้างเอียงมาก และคาดว่าเครื่องยนต์เนี่ยน่าจะได้รับความเสียหายด้วย เพราะต้องใช้เรืออีกลำหนึ่งมาลากเข้าสู่ท่าเรือ นี่นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเสียหายของทางฝั่งรัสเซีย จากการโจมตีของโดรนผิวน้ำของยูเครนนอกจากนี้ครับยังมีแหล่งข่าวของทางรัสเซียบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยทางรัสเซียสามารถสกัดกั้นโดรนผิวน้ำของทางยูเครนได้ทั้งหมด แต่ในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเรือยกพลขึ้นบกโปรเจกต์775เนี่ยมันเอียงจริงๆนะครับแล้วก็มีเรือลากจูงด้วยถ้าจะบอกว่าเครื่องยนต์ขัดข้องจึงใช้เรือลากจูงแล้วทำไมเรือยกพลขึ้นบกมันถึงเอียงขนาดนั้นครับหากด้านกลาบซ้ายเนี่ยไม่เป็นรูและน้ำเข้าเรือถึงได้เอียงอย่างนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ